จังหวะนะครับให้ทุกคนนะครับผมได้เอ่อออกกำลังกายกันสักนิดนึงนะครับ อย่างน้อยก็ได้แขนก็ยังดี มาฮะ
มืดน่ะ
จดหมายจากแนวหน้าครับ มีเสียงปืนด้วย กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมายน้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึง ไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองส่งสีฟ้า พี่คึงอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเลี้ยว หายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงโชคตรู ยังไงฮะ เสียงปืนลั่นปัง ตื่นผวังทั้งหัวอก คว้าเอ็มสิบหกหลบเข้ารถเตรียมต่อสู้ ฟังหลวงพ่อองค์น้อยของสอสอยใจชื่นชู ดีร้ายพอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเธอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที
ไปมืดวะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เดินทางกลับนะครับกลับโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับผม มาอีกรอบค ผม เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังค์ทำหัวอก คว้า เอ็ม สิบหกหลบเข้ารถเตรียมต่อสู้ คำหลวงพ่อองค์น้อยของสายสอยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าน้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเธอก็ไม่ได้
ไลฟ์ TikTok ด้วยนะคะ
หู ตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที ไปกันต่อแล้วผมกับผลงานเพลงต่อไปนะฮะ ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะครับรอคนเปิดเปิดให้นะครับผมขอบคุณสำหรับตบมือด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ปลายฟ้าด้วย ปลายฟ้าด้วย
ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วเนาะ ขยับจังหวะสักนิดนึงนะฮะ เหมือนน้องสาวผมจะมานะครับ เอาจริงแล้วผมมีน้องสาวคนนึงนะครับซึ่งตอนนี้กำลังปลุกปั้นนะครับให้มาเป็นนักร้องเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็เป็น <laughs> เป็นแฟนคลับพุ่มพวงนะครับน้องสาวผมนะครับ
งานนี้เขาแจกสตอ <laughs> งานนี้เขาแจกสตอ
โอ้โห มีความกล้ามาจากไหนนะวันนี้ ขอเสียงตบมือให้น้องสาวหน่อยได้ไหมครับ
นี่
โอเคนะโอเคใช่ไหม ไม่เหงาแล้วตอนนี้นักร้องมีสองคนนะครับ
ร้องที่โรงเรียนเนี่ยเพลงเนี้ย
เดี๋ยวดนตรีสักครู่นึงนะครับเพลงนี้เพลงอะไรนะไปฟ้าเพลงอะไรนะ
เสียงก็ดี
ดาวเรืองดาวโรยนะครับผม
ใช่ใช่ก็ร้องดาวเรืองดาวโรย
โอ้โห
นักร้องหมดบ้าน
ฝากเป็นกำลังใจน้องสาวด้วยนะครับ
นักร้องนักร้องหมดบ้าน
อ่า ยังไม่ทันร้องเลยได้แล้ว โอ้
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ ยังไม่ทันร้องเลย ตอนตำนาน อัดฉีดอัด
มีพวงมาลัยด้วย ขอบคุณมากครับ
เล็ก
ก็ตำใหม่ เออ กินเลยตำปลาร้าเหรอ ไม่มีปูมีแต่ปลาร้า เรากินแล้ว ขนมไปแล้ว กินขนมไปแล้วอะดิ เราถืออันนี้ให้ตัวเองอันนี้เป็นไรอีกห้า เอาเอาหาย นั่งก็ได้จะไม่ถือเออจะได้ไม่ต้องเมื่อยมือ
โอ้ ชื่นใจนะชื่นใจนะครับผมอ่า ยิ้มมีความสุขนะครับผม ศิลปินสาวเอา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 พี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย โอ้โห ตายแล้ว หวานแล้วแหละคราวนี้ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น โอเค ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับมาลัยให้น้องสาวด้วยนะครับขอบคุณสำหรับส้มตำด้วยนะครับ เป็นกำลังใจอันใหญ่ยิ่งนะครับให้น้องสาวคนนี้เติบโตนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ สงสาร
อ้าวไม่ยอมลงเหรอ จะได้อีกเพลงหนึ่ง
ไม่ยอมลงอ้าว ไม่ลงแล้วได้ถือไมค์แล้วไม่ลงส้มตำไหม
เพลงเดียวเพลงเดียว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องสาวด้วยนะครับ โอเค และใครจะดูผมล่ะทีนี้ <laughs> เอารับตังค์เอาขึ้นมาหนูขึ้นมาเวทีก่อน
ครึ่งจาน
ต้องขึ้นบนเวทีไม่งั้นรับตังค์ไม่ได้ เออต้องขึ้นเวทีก่อนเออ โอเค
ตกลงกันแล้วแค่เพลงเดียว เอาวันละ
นักร้องหนึ่งเพลงนะครับ เดินขึ้นเวทีเดินยากนะแต่ว่าเดินมารับอะไรนี่โอ้โหวิ่งไปเลยนะครับผม ไม่ได้เรียกว่าเดิน แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาดน้ำ โอ้มีแดนเซอร์ด้วย แม่ยี่สายขายหอยแครงหน้าแดงขายข้าวต้มมัด เสื้อผ้าแพร แม่กระดิน หากิน มีสารพัดเจอสาวผมดัดช้อนตาส่งยิ้มหัวใจกรุ้มกริ่มสะลึมสะลือแก้มแดงละอุ้มแตงเต็มมือ หุ่นระองสัวทรงเรื่องลือลูกสาวไทยลือสวยหน้าตาหวาน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านโอ้โห เชิญเต้นเวทีได้ไหมฮะ หนูไม่กล้ายืนค้ำหัวเลยตอนนี้ อกตึงตึง ยืนใจลอยฉันเอามือกุมซอยห้อยคอแขวนคอคุณแพ้ ยังไงฮะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะเพียง มาช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไปทำบุญใส่สายคงไม่อายพระเนรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามปีสองคน เจอคนงามสามพันตำบลโอ้โหเอวดีมากไม่งามเท่าครึ่งงามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบินสวยอย่างนี้ต้องตาม สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านเอว ห้าจี ของจริงแค่นี้โอ้โห เอวไวมาก อกตื่นยืนใจลอยฉันเอามือกุมซอยห้อยคอแขวนคอคุณแพ้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะเอล ห้าจี มาเพียง ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไปทำบุญใส่สายคงไม่อายพระเนรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามปีสองคน เจอคนงามสามพันตำบล ก็ไม่งามเท่าครึ่งงามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านโอ้โห เหนื่อยยังฮะเหนื่อยยังฮะ ไม่เหนื่อย ใครบอกไม่เหนื่อยฮะเมื่อกี้ ได้ลุกขึ้นมาเต้นไม่เหนื่อยใช่ไหมเอาต่อไหมเอาต่อไหม อ่าได้ได้ เพลงอะไรนะเพลงต่อไป เพลงไวๆใช่ไหม เดี๋ยวผมพาว่ายน้ำข้ามคลองกันดีกว่านะฮะ คุณพี่มีเพื่อนมาเต้นอยู่ไหมฮะเรียกเพื่อนมาเต้นได้นะ ถือว่าออกกำลังกายกัน ใครมาเต้นนี่เขาเรียกว่าแก่ช้านะเพราะว่าได้ออกกำลังกายไง โอ้โหแล้วยิ่งสาวๆกันอยู่ด้วยพวกเรานะฮะ มาฮะ ว่ายน้ำข้ามคลองกันนะครับผม มามา
อะไรจะสไลด์เหรอ ตายแล้ว ไลด์อะไร TikTok ด้วย
สุดยอด มาแล้วฮะ เชอะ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  บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ หัวสะพานตรงกันมาอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปแล้วก็มอบหัวใจนะทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจเอาจ้วงจ้วง อ้าว ไม่รอจังหวะกันเลยนะเนี่ย จ้วงตามจังหวะเลยฮะทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ แม้นว่าน้องเมตตาละว่ายน้ำมาละหาพี่สักที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ฮะฮะ เชื่อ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  บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งข้างนี้ หัวสะพานตรงกันละมาอาบน้ำกันละเห็นกันละทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนน ไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปและมอบหัวใจและทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ อ้าวอ้าว โอ้โหเสียงแผ่ว วันนี้พวกไม่มาใช่ไหมเสียงแผ่วมากเลย ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนนี้ แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับวันนี้
เขาเสียบสายชาร์จไว้
ต้องขอบคุณป้าเป็ดนะครับที่มอบความเมตตานะครับให้ลูกหลานนะครับตระกูลชูแสงเหมือนกันนะครับได้มาร้องเพลงในวันนี้ ฮะ เพลงยอดรักสลักใจ จะเอาเพลงอะไรกันแน่ครับไปฟ้าหรือว่าไงฮะอะไรก็ได้ งั้นแถมสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับจากความเมตตานะครับจากป้าเป็ดนะครับซึ่งมีความเมตตากับน้องโฟล์คมาตลอดนะครับแล้วก็ครอบครัวของน้องโฟล์คนะครับก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขอให้พรให้ป้าเป็ดนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับผมขอบคุณมากนะครับ ผลงานเป็นสุดท้ายนะครับทหารเรือมาแล้วฮะ โอ้โหรำสวยซะด้วย แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิกาเออเออเออโอ้โห โอ้ยแม่แก้วสาลิกา โอ้โห ทหารเรือรักตายเลยอย่างงี้ ไม่พบกันมานานแม่ตาหวานอย่าลบพี่จากน้องไปรบจึงไม่พบเจอหน้า พี่คิดถึงนางแบกรักทางมาเพื่อไม่ยอดรับทัพเรือเธออย่าเบื่อเลยนะ พี่กลับมาแล้วเสียงเจ้าเจ้าเรียกเจ้า แม่ดอกสะเดาพี่ขอให้เจ้าเมตตา แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิก เออเออ โอ้ยแม่แก้วสาลิกา จากน้องไปแรมปีพี่ไปรบเพื่อชาติมาเจอน้องต่างนัดที่งานวัดดังว่าพี่ฝันถึงเธออยากพบเจอเธอนั้นพี่บนหาทุกวันใจปวนปั่นฝันหา ยิ้มหน่อยเถิดน้องพี่ซื้อของมาให้ไม่ยอดยาใจมารักกันใหม่แก้วตา แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่างนี้พี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิกาเออเออเออ เริ่มเหนื่อยแล้วไปนั่งแล้วโอ้แม่แก้วสาลิกา พี่รักแต่นงครานโปรดสงสารลูกประดูจะบอกน้องให้รู้ไม่เจ้าชู้นี่นา นักรบคนจนพี่ต้องทนว่าเว กลับจากท้องทะเลใจว่าเวหนักหนา แม่สโนบานเช้าน้องคงหนาวเหมือนพี่แต่งกับลูกนาวี ลูกคงที่เหมือน ปลา แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่างนี้พี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิกาเออเออเออ โอ้แม่แก้วสาลิกา ขอบคุณมากครับผมสำหรับเสียงตบมือด้วยนะครับขอบคุณโอกาสในวันนี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
ปิดไลฟ์